ของคุณนะคะ การควบคุมน้ำหนักค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการรับประทานกันดีกว่านะคะ เราควรจะทานตอนไหนยังไงคะ
ก็วิธีการรับประทานนะคะควรจะทานก่อนอาหารนะคะ 15-30 นาทีนะคะ เพื่อจะช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพในการควบคุมน้ำหนักนะคะดูแลผิวพรรณนะคะแล้วก็บำรุงร่างกาย
ค่ะอันนี้ต้องทานเป็นประจำทานได้ทุกมื้อเลยหรือเปล่าคะเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ ก็คือแนะนำว่าไม่ควรจะเกินวันละ3ซองนะคะ
ก็คือทานได้เหรอคะถ้าสมมุติว่าจะทาน
ทานได้ ทานได้อย่างที่กล่าวไปนะคะก็คือไม่คาเฟอีนไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือไม่มีผลในเรื่องของ overdose หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะแต่ว่าทางที่ดีก็อาจจะทานก่อนอาหารตอนเช้าหรือในมื้อหนักๆมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทานได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้วิธีการพอเราทานเสร็จแล้วเนี่ยสัก 15-20 นาทีการทานอาหารของเราสามารถทานได้ปกติเหมือนเดิมเลย
ทานได้ปกติค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราทานนอกบ้านเราทานผัดเราทานแบบ ผัดซีอิ๊วอะไรอาหารทั่วไปมันๆเราก็สามารถทานได้
ทานได้ค่ะยิ่ง
ค่ะ
ทานไปก็คือจะรู้เลยว่าอาจจะเห็นผลเอฟเฟกต์นะคะว่าเอ๊ะเราจากที่เดิมที่เราเคยทานได้เยอะๆเราอาจจะ ไม่มีความต้องการว่าจะทานเยอะลองทดสอบกับตัวเองดูก็ได้นะคะ
ค่ะคือทานแล้วเนี่ยบางทีแบบอาจจะอิ่มเร็วขึ้น
ใช่
อย่างนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะเพราะว่าจริงๆก็คือตรงนี้ตัวนี้พวกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่คือก็มีการ survey นะคะแล้วก็ได้รับ feedback จากลูกค้านะคะซึ่งลูกค้าก็จะให้ feedback กลับมานะคะว่าตัวนี้เขาใช้ในการควบคุมน้ำหนักได้จริงๆค่ะ
ค่ะทีนี้วิธีการความเปลี่ยนแปลงพอเราหลังจากที่เราได้ทานไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้เวลานานไหมคะถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเราผอมลงรูปร่างดีขึ้นทานต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โดยประมาณนะคะ1 เดือนก็เห็นผลแล้วแต่อาจจะไม่ได้ว่าเห็นผล ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ1 เดือนก็จะอาจจะลดลงมาเล็กน้อยนะคะ1 กิโล2 กิโลแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็คือควรที่จะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยก็จะเห็นผลประสิทธิภาพมากขึ้นอาจจะ2-3
ค่ะ
โลเลยทีเดียว
อ๋อก็คือใช้จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจด้วยว่าจะดูแลตัวเองอาจจะทานไม่ทานของมันทานอาหารให้อิ่มเหมือนเดิมแหละนะคะแล้วก็ออกกำลังกายช่วยไปด้วยเนี่ยผลที่ได้ก็จะเร็วกว่านี้นะคะได้ผิวพรรณได้มีโสมในเรื่องของการบำรุงร่างกายด้วยคือได้หลายอย่างเลยแล้วก็ได้หุ่นที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความอ้วนโรคอ้วนมีไขมันเนี่ยน่าจะเห็นชัดถึงความเปลี่ยนแปลงแต่คนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้ไหมคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะได้เหมือนเดิมแต่ก็คือจะได้รูปร่างที่กระชับสัดส่วนมากขึ้นบางครั้งเราคิดว่าเอ้ยเราก็หุ่นโอเคแล้วนะหรืออะไรเงี้ยแต่บางครั้งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอื่นๆนะคะ รู้สึกว่าไม่สดชื่นนะคะก็อาจจะรับประทานเข้าไปก็ทำให้เกิดความกระปรี้กระเปร่านะคะสดชื่น ร่างกายก็ เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะทีนี้รสชาติของมันพอมาเป็น 15 อย่างใส่รวมกันในนี้เนี่ย
ค่ะ
คนก็ต้องคิดแล้วว่ารสชาติมันต้องประหลาดแน่เลยทานยากแน่เลยค่ะรสชาติมันเป็นยังไงเอ่ย
ก็อย่างที่กล่าวไปก็คือรสชาติจะเหมือนกาแฟสดนะคะเพราะว่าทำมาจากอาราบิก้าแท้ 100% นะคะแล้วก็เราใส่สารสกัดจากถั่วเหลืองด้วยนะคะตรงนี้ก็จะไปเพิ่มความหอมนะคะแล้วก็รสชาติหวานจากสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะถ้าแค่พูดเฉยๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่เห็นภาพนึกไม่ออกว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่นะคะแล้วก็วิธีการชงการรับประทานว่าจะสะดวกแล้วก็ง่ายขนาดไหนวันนี้เรามีมาสาธิตไหมคะ
ค่ะทางด้านนี้เลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
วิธีการชงชิมนะคะง่ายค่ะสะดวกเพราะว่าแค่ฉีกซองนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำประมาณ 150 ซีซี
ค่ะ
ซองหนึ่งเนี่ยเราบรรจุ 20 กรัมนะคะก็ค่อนข้างที่จะปริมาณมาก
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้บูธชงชิมนี่เราก็นำไปออกเวลาที่เราไปออก Joy and Coin นะคะ สามารถ ติดตามได้นะคะ
เผื่อใครอยากจะชิมนะคะรสชาติของกาแฟ
ใช่
My Life ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะถ้าเห็นมีจุดชงชิมแบบนี้แหละนะก็สามารถไปขอลองชิมได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครที่อยากจะซื้อไปในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักไปลองชงเองทานเองที่บ้านเนี่ยก็ฉีกซองเขารวมทุกอย่างว่าไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยรสชาติพอดีอยู่แล้วแล้วก็แค่ใส่น้ำร้อนลงไปแค่นั้นเอง ค่ะ ใช้น้ำนี่ก็คือถ้าเป็นอัตราส่วนทั่วๆไปก็ประมาณสัก
150 ซีซี
150 ซีซีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคน
ค่ะ ใช่ถ้าบางคนชอบเข้มข้นก็ใส่น้ำหน่อยน้อยหน่อยนะคะ
ก็ขยับ ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยสะดวกมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้มาแล้วค่ะ1แก้วนี่คุณผู้ชมค่ะ
ลองรับประทานดูนะคะ
ขออนุญาตยังไม่กล้าทานนะยังร้อนอยู่แต่ว่า ขออนุญาตดมหอมเลย นะคะพกไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกมากเพราะว่าเป็นซองสำเร็จอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมทานตอนเช้าออกไปทำงานที่ทำงานตอนกลางวัน
ค่ะ
อยากจะทานที่ทำงานก่อนทานอาหารเนี่ย
พกไปด้วยได้สะดวก
สะดวกมากเลยนะคะที่สำคัญก็คือไม่ต้องกลัวในเรื่องของความอ้วนไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่อันนี้จะได้ความหอมหวานมันขนาดไหนขออนุญาตชิมเลยละกันนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมกลมกล่อมแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแบบกาแฟปกติเราทานกาแฟทั่วๆไปกาแฟซองเนี่ยเราก็จะแบบอาจจะไม่ได้รสชาติกาแฟ
ค่ะ
ขนาดนี้อันนี้ได้ความหอมความหวานความมัน
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ใช้มันแบบจากนมถั่วเหลืองเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้มีกลิ่นของนมถั่วเหลืองนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโสมหรืออะไรที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันมีความแตกต่างแบบรสชาติประหลาดขึ้นมานะคะทานง่ายเชื่อเลยว่าน่าจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติที่ทานง่ายมากแล้วก็ถ้าคุณทานเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆแล้วก็ควบคุมน้ำหนัก
ค่ะไปออกบูธก็
ดูแลตัวเองได้ด้วย
มีแบบคนที่เขาติดตามนะคะลูกค้าหรืออะไรเงี้ยค่ะที่เข้ามาชงชิมแล้วก็ พอรับประทานกาแฟแล้วชื่นชอบก็ซื้อกลับบ้านกันไปก็ค่อนข้างที่จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
นะคะ
ก็ตอบรับดีถ้าชงเสร็จแล้วกลิ่นหอมขนาดนี้ต้องลองมาชิมรับรองว่าติดใจนะคะแพ็กเกจที่ขายอยู่ที่
ได้ ค่ะ
Joy and Coin เป็นยังไงราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนี้เราขายตัวนี้นะคะกล่องละ149บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
มีทั้งหมดกี่ซองคะอันนี้
มีทั้งหมด12ซองค่ะซองละ20 กรัมนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับการออกบูธนะคะถ้าออกบูธแต่ละครั้งถ้าไปพบเรานะคะไม่ว่าตามจังหวัดต่างๆนะคะที่ล่าสุดกำลังจะไปนี่ก็คือหาดใหญ่นะคะภายในวันอาทิตย์นี้นะคะค่ะก็ติดตามกันได้ค่ะเพราะว่ามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1อีกด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามตามโปรโมชั่นนะคะแล้วอันนี้คือเป็นเซตอันนี้คือ
คุ้มมาก ค่ะ
gift set ยังไงคะอันนี้
ตัว gift set ตัวนี้นะคะก็จะบรรจุไปด้วยกาแฟ My Life 3 กล่องนะคะแล้วก็มีถ้วยชงชิมแบบนี้นะคะอีก 1 แก้ว
ค่ะ แก้วกาแฟก็อีกหนึ่งใบ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งก็จะจัดให้เป็นของขวัญให้กับท่านผู้ชมนะคะที่รับชมรายการอยู่
ค่ะ อ๋อวันนี้จะแจกให้ด้วยเหรอคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับ gift set เซตนี้นะคะมีกาแฟ My Life Coffee ถึง3กล่อง3กล่องที่เราขายอยู่กล่องละ149เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
3กล่องใหญ่นี่เลยแล้วก็มีแก้วสวยๆอีก1ใบเป็น gift set แจกให้คุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการตอนนี้นะคะแจกให้กี่สายดีคะ
สามสายแรกค่ะ
3สายแรกที่โทรติดก่อนนะคะที่หมายเลข 0868835858 ย้ำนะคะ 0868835858 นะคะคุณจะได้รับ gift set เซตนี้จาก My Life Coffee เซตใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะโทรมาเฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะสำหรับคนที่โทรติดก่อนค่ะช่วงท้ายแล้วค่ะให้คุณสิริพรฝากอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ My Life Coffee สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากกาแฟ My Life Coffee นะคะเมื่อเวลาไปออกบูธนะคะก็อยากให้เข้าไป ลองชงชิมดูนะคะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติเข้มข้นหอมหวานนะคะแล้วก็อร่อยอย่างเหมือนกาแฟสดอย่างที่กล่าวไปหรือไม่นะคะแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้นะคะเพราะว่ากาแฟตัวนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะคะผิวพรรณแล้วก็รูปร่างของคุณให้ดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะผู้จัดการฝ่ายบริหารการตลาดผลิตภัณฑ์กาแฟ My Life ค่ะคุณสิริพรขำใจดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าก็ได้ สมัครสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ call center นะคะ 029755858 รวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ดูได้จากเว็บไซต์ www.coin.co.th นะคะ และ www.world-jc.com ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy & Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy & Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy & Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy & Coin กับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ